ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะสู่ช่อง Just Jay ของนิวเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะคะ คือถ้าใครติดตามมาก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่าเจเนี่ยเคยทำคลิป Etheria Restart ไปแล้ว1คลิปนะคะ เป็นในส่วนของภาพรวมเกมเนาะว่าแบบเกมเป็นยังไงมีระบบอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าใครเนี่ยยังไม่รู้จักเกมนี้สามารถเข้าไปทำความรู้จักเกมนี้ในคลิปนั้นก่อนได้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่พอรู้เกี่ยวกับเกมนี้มาอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ต่อได้เลยนั่นเองนะ ต้องบอกว่าเกม Etheria Restart นะคะเป็นเกมที่แบบว่า tier แบบน้ำดีอะทุกคน Triple A อะคือแล้วใครที่แบบชอบการแข่งขัน PVP เป็นหลักอะไรเงี้ย เล่นเนื้อเรื่องที่แบบว่าไม่น่าเบื่อจนเกินไป แล้วก็มีเน้น PVP เนาะปั้นตัวละครมี meta ที่หลากหลายเนี่ยบอกเลยว่าต้องชอบเกมนี้นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยคือแบบ PVP number one number ตึงที่สุดในปีนี้แล้วก็ว่าได้ และเหตุผลนะคะที่กลับมาในคลิปที่2เนี่ยก็เพราะว่า Etheria Restart เนี่ยตอนนี้ใกล้จะปิดนะคะ ในส่วนของ Close Beta และจะเปิด Open Beta เนาะในวันที่ 5 มิถุนายนนั่นเองนะทุกคน เวลา 6 โมงเย็น ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถไปลงทะเบียนเนาะแล้วก็รอเล่นเกมเนี่ยวันที่ 5 ได้เลยบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเจเนี่ยจะพามาตะลุยเนาะในส่วนของ PVP นั่นเองนะให้ดูภาพรวมนั่นเองว่า PVP เป็นยังไงเผื่อใครนะคะที่ยังไม่เคยเห็นเกมนี้เนาะอ่ะก็ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ยว่าเกมนี้จะแบบเด็ดสมที่เจพูดจริงไหมกดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไป ดูกันหรือก่อนที่จะไปเริ่มกันเนาะขอเกริ่นแบบคร่าวๆก่อนเนาะว่าเกมนี้เกี่ยวกับอะไรเป็นอะไรยังไงเนาะก็คือเกมนี้มันจะเป็นเกมแนวแบบว่า Turn Based นั่นแหละทุกคน Strategy RPG อะไรประมาณนั้นต้องใช้กลยุทธ์ต้องใช้สมองนะคะในการคิดนะ มีการผสมผสานนะคะในรูปแบบของ Sandbox นะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถจัดทีมได้อย่างอิสระ แล้วเกมนี้ก็คือต้องบอกว่าตัวละครค่อนข้างเยอะแล้วก็สวยมากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวละครบางส่วน อันนี้คือตัวละครบางส่วนที่เจมีเนาะ
力があるからこそ、自らの意志で確かな選択をできる。
น้องเรียนเนี่ยเรียนหรือเปล่าเรียนนะคะ ประมาณเนี้ยคือน้องบางตัวละครที่เก่งมากทุกคนแล้วตัวนี้แจกฟรีนะเออโคตรดี
みんなから見れば、一緒に夢。
ส่วนตัวนี้นะคะฟรีย่านะคะเป็นสาย buff ที่เป็นสาย support ทีมที่ค่อนข้างเก่งมากแล้วดูดีไซน์ตัวละครดิ motion คือดีสวยงาม skill นะคะ ก็คือบอกเลยว่าสุดยอดตัวนี้บอกเลยว่าถ้าเข้ามาในตัว Open Beta เนี่ย ตัวนี้ต้องมีอีกหนึ่งตัวนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ support ได้ดีจริงๆ เกมนี้เนาะก็คือมี 4 ตำแหน่งในการจัดทีมนั่นเองเพื่อนๆสามารถจัดได้ตามใจชอบเลยจัดได้อิสระเนาะสามารถใส่เป็น DPS ก็ได้นะ 2 ตัวแบบนี้เราก็จะเป็น Support Buffer แบบนี้ 1 ตัวก็ได้ แล้วก็เป็น Healer อีก1ตัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคือค่อนข้างอิสระในการจัดทีมตัวละครแต่ละตัวก็คือมี skill ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์แล้วก็แตกต่างกันออกไป แล้วก็ตัวละครที่เป็น meta อยู่ณปัจจุบันนะก็จะมีน้องเฟรย่าตัวนี้นะคะที่เป็นสาย support ที่เจบอกไปเนาะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่ค่อนข้างแรงนะคะ ก็คือมาซา มาซาเออไม่แน่ใจประมาณนี้แสงพิพากษา ซึ่งจริงๆแล้วที่ทุกคนเห็นอยู่ว่าอัญเชิญเนี่ย100 ครั้งที่เป็นการันตีเนี่ยจริงๆ ไม่ใช่ 100 นะ เพราะว่าเดี๋ยวเกมเปิดมา Open Beta นะคะเขากระซิบมาว่าการันตีกาชา 80 นั่นเองทุกคนเป็นไงล่ะสายฟรีนี่คือยิ้มแฉ่งนะคะ ในส่วนของ gameplay เองจริงๆมีระบบค่อนข้างเยอะค่อนข้างละเอียด ซึ่งสามารถกลับไปดูในคลิปที่เจเคยรีวิวไว้ได้นะจะค่อนข้างละเอียดกว่าคลิปนี้เนาะส่วนของ gameplay เนื้อเรื่องเองเนี่ยแยกออกมาก็จะเป็นในระบบท้าทายตรงนี้มีท้าทายประจำวันต่างๆ ท้าทายแบบ trail นะคะแล้วก็เป็น event limited ตรงนี้นั่นเองเนาะแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้จะพามาตะลุย PVP นะคะหรือว่า Arena Realm ตรงนี้นั่นเองนี่ในส่วนของ Arena Realm เองนะคะก็มีทั้ง Etheria เนาะสุดยอด Arena แล้วก็ Arena ห้าวหานั่นเองเดี๋ยวพามาดูในส่วนของสุดยอด Arena ก่อนเนาะเพราะว่าเป็นการดวลแบบ real time นะคะ ซึ่งจะ search ผู้เล่นนะคะที่มาจากแบบ global เลยนะทุกคนตอนนี้เจจะกดจับคู่ match ไป ซึ่งต้องใช้เวลาในการจับคู่นิดนึงเนาะเพราะว่าตัวนี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือเป็นคนที่เล่นอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะต้องทำการเลือกตัวเนาะมีการ pick and ban นั่นเองตัวแรกที่เจหยิบมานี่เลยจ้ะพ่อหนุ่มหัวขาวของเรามาพร้อมกับหมา2ตัวของเขานะฮะดูซิว่าฝั่งตรงข้ามจะเลือกตัวไหนมา โอ้ยโอเคเลย โอเค ตัวนี้ค่อนข้างน่ารำคาญนะคะ ตัวนี้ เป็นตัวที่ buff ได้ทำ damage ได้ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น คิดว่า เราจะใส่ฟรีย่านะคะ แล้วก็ ตูย DPS J คือแบบจริงๆเจอยากเลือกเรียนมากเลย เป็นตัวแจกฟรีนะทุกคนอาเกรก็ได้ เออไม่เป็นไรฮิวก่อน ใส่ตัวฮิวมาก่อน เดี๋ยวเขาแบนนะ แล้วเดี๋ยวเจน่าจะใส่เกรกับโดโรธีนะ แต่โดโรธีไม่มีของ ว้ายมันเอาตัวนี้มา โอ้ยโอ้โหเขา DPS เยอะด้วยอะแต่เขาไม่มีฮิวหรอ ตัวนี้น่ากลัวนะทุกคน เจจะใส่เกรกับโดโรแต่ไม่มีของอะไม่รู้เขาจะแบนตัวไหน โอ้ตัวนี้ก็น่ารำคาญ เอ้ย ตัดตัวนี้เขาดีกว่า เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ๋อโอเค ฝั่งตรงข้ามเขาเปิดก่อนนะคะ ค่อนข้างเร็ว อือหือ
目を閉じて。今こそ夢立ちの時よ。
อ่ะ
承知いたし
แล้วก็
漆黒の夜のもと、
ไปเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยของพี่ ไป
尻アクタとなるがいい。
สวยงาม มา เขาจะทำยังไง ตัวนี้ตัวละครเขาค่อนข้างน่าหงุดหงิดหลายตัวนะ <laughs> โอเค แต่เขาไม่มีฮิวใช่ปะเขาจะเสียเปรียบเราตรงที่เขาฮิวไม่ได้นะทุกคน เจ็บแน่เลยอ้ว อุ้ยเจ็บเลย
よく寝なよ。
เรา อันนี้คือ ฟื้นฟู 15% อันนี้ล่ะ อันนี้ดีกว่าเอาชิลแล้วก็เอาฮิวใหญ่
たまには白チュームに浸るのも
อ่ะ
悪くないでしょ。
โอเคเราได้ชิลมา ตัวนี้ก็น่ากลัว
恐るるに足らず。
เจ๊ว่าเรา โอเคเกือบตาย คือข้อเสียเปรียบของเขาคือเขาไม่ได้เอาฮิวมานะทุกคน เราน่าจะพอเล่นได้
手当てしないと。
เราน่าจะพอเล่นได้แหละ เขาฮิวจากตัวสัตว์เลี้ยง ฉลาดมาก เอ้า เจ็บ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 
自分の影にはご注意。
เพิ่ม Max HP ของ ATK ตรงนี้ อุ้ยไม่ได้จะใช้ skill ปะโถเอ้ยพลาดแล้ว เราน่าจะหลับเราน่าจะหลับ เกือบหลับแต่กลับมาได้
眠くなっちゃった。
เอ้ยทำไมเราไม่ buff วะ
じゃあさっさと終わらせよう。
ฮิวดอทไปก่อน เหมือนจะได้เปรียบแต่ดันเสียเปรียบเฉยเลย แล้วกด skill พลาด มันจะเอา damage หลักเรา ตอนนี้เราค่อนข้างเสียเปรียบ
大丈夫。
ยังไง รีบเล่นสิเฟรย โอ้ย
承知いたしました。
目を閉じ
ดึงเลือดมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวบัฟ แต่ฮิวเราจะตาย ถ้าเขาเล่นฮิวเรานี่เราน่าจะเจ็บนั่นไง เกตเราน่าจะมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราน่าจะได้ใช้อันติ
恐るるに足らず。
ยังไม่ถึงอีกเหรอ เอ้า ไม่เป็นไร
眠くなっちゃった。
ไม่เป็นไร
砕かれた夢が叫んでいる。
เกตเรามาแล้วเฟย
一緒に耳を傾けて。
โอ้ยไม่ตาย โอเค โอเค ยังไงเพื่อน ดีๆ ดีๆ ติดสตัน เจ็บมาก
恐るるに足らず。
จะตายแล้ว เฮ้ย เราตายก่อนได้ใช้อันติทุกคน
影、お前と。
โอเค ปิดเกมมาเหอะเพื่อน โอเค นี่แหละฮะ เป็นตัวอย่าง ของการเล่น RTA นะคะ หรือว่า Real Time Arena นั่นเอง ก็ค่อนข้างสนุกนะทุกคน แต่เสียดายจริงๆที่แบบตัวละครเรายังปั้นมาแบบไม่ค่อยสุด จริงๆ ไม่ใช่ไม่ค่อยสุดแทบจะไม่ได้ปั้นเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่ายอมรับกันไปนะคะกับชะตากรรม แล้วก็จะบอกว่าเกมเนี้ยที่ทุกคนเห็นเจเล่นไปแบบโคตรลุ้นแบบเมื่อกี้ คือเขาอ่ะจะมีการจัดทัวร์นาเมนต์ด้วยนะทุกคน คือเป็นทัวร์นาเมนต์ Official จากทางเกมเลย ก็คือ Etheria World Summit นะคะ หรือว่า EWS นั่นเอง โดยที่เขานะคะจะรวมผู้เล่นนะคะจากรอบโลกนะคะ แล้วก็เอามาแข่งกันนั่นเองนะ เพื่อมาลุ้นรับรางวัลนะคะ ที่เป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอเปิดเกมก่อนเนาะ แล้วก็มาปั้นตรงปั้นตัวเล่นเกมไปบอกเลยว่าเกมเนี้ยสนุกแน่นอนนะคะ น่าจะเป็นเกมที่แบบมาแรงในปีนี้เลย อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใน description แล้วก็ปักหมุดละกันเนาะ ต้องบอกว่าเกมนี้คือแบบว่า พลาดไม่ได้อะทุกคน เออ ยังไงก็ไปลองดาวน์โหลดมาแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวตัว Open Beta เนี่ยเขาใกล้จะเปิดแล้ววันที่ 5 นี้เองนะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ รับมือให้พร้อมนะคะกับ Arena Real Time ที่โหดแล้วก็เดือดขนาดนี้ในเกม Etheria Restart นั่นเอง อ่ะวันนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ไงฝากไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่อมาถึงเจอไอ